ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง TC GAMING นะครับอยู่กับเกม Farming Simulator 19 นะฮะโอ้วันนี้ มีงานดันดินนะฮะวันนี้เอาดินมาลงหลังบ้านนะฮะ นี่เขาจะปลูกบ้านใหม่ให้ผมมาถมดินให้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้3ต้นนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวผมเอาเลื่อยมือมาด้วยไป นี่เลื่อยมือผม เราจะตัดให้ชิดดินเลยนะ อย่าล้มทับนะ ไปฝั่งโน้นปะเนี่ย ล้มแล้วเว้ยคำนวณทิศทางดีนะคำนวณผิดพลาดนี่เข้าบ้านหลังนี้นี่ยุ่งนะ <laughs> เดี๋ยวจะเอารถไถดันออกนะ ออกไปเลย รถตาข่ายนี่ไม่เป็นไรหรอก นี่คูโบต้าเราแรงอยู่แล้ว โอเค ดันรอรถดินนะเดี๋ยวรถดินก็มาแล้ว รถพ่วงของพลอยชนกนะลูกพญาแลเดี๋ยวเราจะทำการถอย เข้ามาเทดินตรงนี้นะฮะ ไปถอยเยอะอ่อนเข้า อาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะไม่ได้ขับนาน <laughs> หักเยอะเกินไป เดินหน้าบีกเดินหน้าบีก เอ ถอยยาวเลยนะ เออไม่ได้วะ ทำไม เริ่มตรงละเดี๋ยวเดินหน้าไปอีก โอเค เดี๋ยวเดินหน้าไปอีก จะเอาเข้ามาตรงกลางเลย ถอยยากอยู่นะถอยเยอะอ่อน เดี๋ยวจัดก่อนอย่าดำสามขาเดี๋ยวคว่ำโอเคลงนี่แหละ อ๋อ ดำผิด <laughs> ไปดำตัวแม่ซะงั้น ลืมสลับ ไอ้ย้ายมาตัวลูก กองเบิ่มเลย ตีโค้งไกลๆ ทำลายกองดิน หยุดเลยรถ <laughs> อ๋อแรงรถไม่ถึงเหรอ อ๋อ โอ้ยกองดินแบบแน่นจัดเลยดันไม่ไป กองดินเหนียวนะ ดินเหนียวเลยจะมาสู้แรงคูโบต้า <laughs> เฮ้ยทำลายกองใหญ่มา ดินเหนียวนะมันเลยดันยาก โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปถอยตัวแม่เข้ามา เดี๋ยวขับเข้ามาตรงกลางเลย อย่าติดนะ โอ้โหเกือบติดเกือบติด จะลอดต้นไม้แล้วละ <laughs> หางมันค้ำ ดันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวไปลองถอดหางกัน มาดิทีเนี้ย เพราะว่าที่ผมใส่หางมันถ่วงด้วยไงก็เลยใส่ เฮ้ย เฮ้ย มาฐานมาฐาน ดันกองดินเหนียวฮะ ไปเดี๋ยว เอาดินที่บ่อกัน เดี๋ยวมาลุ้นว่าพลอยชนกจะขึ้นได้เปล่า <laughs> เพราะว่ามารอบแรกก็อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าฝนมันก็เพิ่งตกหยุดตกไว้นะดินมันก็เลยเหนียว ขึ้นยากนิดนึง ดินที่ดูดขึ้นมาก็เหนียว <laughs> มาดูความแรงของพลอยชนกนะฮะ ที่ขึ้นบ่อดินนะฮะพลอยชนกขึ้นบ่อดินมาดูว่าจะรอดเปล่า เจอดินเหนียวฮะ ดูเขาฟรีเด็ก หัวเราะเขาฟรี ตรงนี้ต้อง วิ่งเหวี่ยงซ้ายแล้วก็ค่อยหักขวาขึ้นนะเดี๋ยวท้องมันติด นี่ ติดเหมือนเดิม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่วงพับ ขึ้นมานิดนึง อ่ะ เอาเรื่อง <laughs> เฮ้ยขึ้นได้เว้ย พลอยชนกแรงๆฮะ ฮีโน่ตะกุกตะกักหน่อยนะ <laughs> นี่ได้แล้วได้แล้ว เดินหน้าอีก ไปอ่อนนี่เราต้องใจเย็นๆนะ <laughs> ใจร้อนนี่พับทันที ลงนี่แหละ กองมันชันไปมันค้ำตัวผานหลัง แล้วทำให้ล้อหลังมันฟรีแล้วมันไม่มีแรงไปต่อ เจ้าของที่เขาบอกขอเรียบๆนะเขาอะ ดินเหนียวจัดเลย เดี๋ยวให้มันเท่ากันฮะ แรงมันเหลืออยู่แล้วอะ <laughs> แรงรถมันเหลืออยู่แล้ว เดินเกียร์ให้มันเท่ากัน เราต้องดันมุมนี้ออกไปข้างนอก เพราะว่าตรงกลางตรงนี้มันสูงกว่าเพื่อน เดี๋ยวเอาตัวแม่มาเทอีก เทตรงไหนดีนะ มาเทตรงนี้แล้วกัน จะดันออกดันดินออกมาข้างนอก นี่เทนี่แหละ ปิดทางเข้าเลย <laughs> ต้องดันเข้าไปอีก ดันเข้าแล้วดันกลับออกมา เราลองดันดินเข้าไปตรงล้อ จะหลุดไหมจะหลุดไหม จะออกไหมเนี่ย เอาละเจอดินเหนียว ติดแงกเลย ดันดินตรงนี้ออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะดันท้ายออกมา เอาดินไปอัดตรงล้อเยอะๆเลย ไปออกให้มันรู้ไป <laughs> มาฐาน <laughs> เกือบไม่รอดละ เดี๋ยวไถดินกลับเข้าไปก่อน ให้ดินมีตามถนน โอเค ไถไปนี่ก่อน เดี๋ยวไปไถคืนเข้ามา ก็ทำหน้าดินให้เรียบกัน เป็นตะปุ่มตะปุ่มนี่ต้องไถออกให้หมดนะ <laughs> เดี๋ยวไปดันพวกนี้กลับคืนมา นี่ ดันอีกฮะดันให้พื้นมันเท่ากัน เสมอกัน เอ๊ ผมกริป เดี๋ยวจะไถตรงนี้ออกมาไว้ข้างๆกันแล้วกัน เก็บงานเก็บงาน ต้องเก็บฮะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเผื่อแบบมีมอเตอร์ไซค์ขับเร็วไง สะดุดไอ้ ดิน <laughs> มันเป็นเนินดินที่เราไถไม่หมดล้มอีกก็ยุ่งอีก ประมาณนี้ฮะ ตรวจงานเฮ้ยถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ทีหลัง นะครับพลอยชนกนะครับแล้วก็รถไถคูโบต้านะที่ดันดินในวันนี้ก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TC GAMING ด้วยนะครับ